สวัสดีครับ นักสะสม คนรุ่นใหม่ FC ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญผิดปกติ ชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2556 มาให้ข้อมูลเพื่อนๆ สี่เหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.เดียวกันแต่ความผิดปกติ ไม่เหมือนกัน ก็ไปชมเหรียญแรก เหรียญแรกก็จะเป็น ลักษณะของการปั๊มไม่ติด ดูที่ตัวหนังสือ คำว่าภูมิพลอดุลยเดช จะเลือนลาง ด้านหลังก็เป็นปีพ.ศ. 2556 นี่คือเหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สอง ปีพ.ศ. 2556 เช่นกัน หลังเจดีย์วัด ก็จะมีเส้นวิ่ง จะมีเส้นวิ่งอยู่หลังเจดีย์วัด <coughs> ตรงมา จนถึงเลขหนึ่งไทย <coughs> ดูสวยงามนะครับไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นนะครับ สังเกตให้ดี แบบนี้ก็หายาก ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่สอง เหรียญที่สามนะครับ ปีพ.ศ. 2556 เช่นกัน เหรียญที่สามนี้ก็เป็นความผิดปกติก็จะเป็นลักษณะของ เลยตรง นะครับ เหรียญเลยตรงนะครับตั้ง เจดีย์ตรงขึ้นแบบนี้ แล้วก็ พลิกไปด้านหลัง นะครับด้านหลังก็จะเอียงแบบนี้ เลยตรง นะครับ นี่ก็คือความผิดปกติของเหรียญที่สาม เหรียญที่สี่นะครับปีพ.ศ.เดียวกัน 2556 ความผิดปกติของเหรียญที่สี่ก็จะ ไม่มีขอบตั้ง ขอบตั้งก็คือขอบรอบข้าง ขอบรอบข้าง ในตัวของเหรียญ โดนตัด ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นนะครับ ไม่มีขอบก็จะเล็กกว่าแบบปกติ นะครับจะเล็กกว่าแบบปกติ เล็กมาก ไม่เท่ากัน นะครับ นี่คือความผิดปกติของเหรียญสี่เหรียญนี้ ไม่มีความนิยมไม่มีราคาซื้อขายนะครับ สี่เหรียญนี้ ปีพ.ศ. 2556 ที่ เลยตรงก็ ไม่มีราคาเนื่องจากว่า พระบรมรูป ชำรุด นะครับ ก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ